สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ญาญ่าการ์เด้นค่ะ ญาญ่าการ์เด้นพิกัดตลาดต้นไม้สวนด่านเกวียนนครราชสีมา ขอให้เลี้ยงไม้อย่างมีความสุขนะคะ อี พี นี้นะคะ เปิดแบ่งต้นปรงญี่ปุ่นนะคะ เอกลักษณ์ของเขาก็คือ ใบของเขาจะเงานะคะ ปรงญี่ปุ่นจะเงาสวยงามนะคะ สามารถใหญ่โตได้นะคะ อาจะลงดินก็ได้นะคะ อ่าโชว์ที่สวนหย่อมนะคะ สวยๆเลยนะคะก็ได้ หรือจะใส่กระถางสวยๆก็ได้นะคะ อันนี้ก็จะมีหน่อของเขาแทงขึ้นมาอีกสองหน่อนะคะ ก็สามารถแยกได้นะคะ อันนี้เดี๋ยวให้อ่ากำไรให้ลูกค้าไปแยกเลยนะคะ ได้สองหน่ออ่ะตัวนี้ให้ที่สองร้อยเก้าสิบส่งฟรีนะคะสองร้อยเก้าสิบส่งฟรี อันนี้จะเป็นอ่าต้นใหญ่ๆนะคะ กระถางสิบเอ็ดนิ้วนะคะ ใหญ่มากๆเลยใครสนใจนะคะ โทรหาหนูได้นะคะ ศูนย์หกสี่สี่เจ็ดแปดเจ็ดเก้าเก้าห้า ค่ะ หรือจะแคปส่งให้หนูทางไลน์นะคะ ก็จะสะดวกและรวดเร็วนะคะ ฝากเป็นกำลังใจกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ สวัสดีค่ะ